สวัสดีครับพี่น้อง ช่อง R kou.11 ช่างนอกบ้านนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันแรกที่เอาวัวออกจากบ้าน เพื่อให้เขามาออกกำลังกายมากินหญ้า กินอะไรมั่งครับ เอาเข้าบ้านก็ตั้งแต่ เดือน 5 เดือน 6 ครับ นี่เป็นวันแรกที่เอาออกมาให้เขากินหญ้า มาดูสิครับ ตอนเอาออกมา ก็ยากพอสมควรนะครับ กว่าจะเอาเขา ออกมาข้างนอกได้นะครับ ออกมาบริหารร่างกายมากินหญ้าสดมาอะไรปรับเปลี่ยนมั่ง อ่ะมาดูนะครับ นี่ครับ ไอตัวนี้ก็ซนมากเลยครับ ตัวนี้ดื้อมากเลยครับ อันนี้นำโชคครับ ตัวนี้นำโชคครับ อยู่ในคอกก็รู้จักเราดีครับ ตัดหญ้าให้ทุกวัน ไอตัวนั้น อีแขกครับ อีแขก ไอ้นั้น ตัวนู่นเลยครับ ตัวนั้นท้องครับ ตัวนั้นชื่อมด น้องมด น้องมดท้องอยู่ แต่ใกล้แล้วครับ ตัวนี้ใกล้แล้วครับ ครับผม น้องแขก น้องแขกนี่ก็พยาธิเยอะเพิ่งถ่ายพยาธิไปนะครับ ถ่ายพยาธิไปไม่ค่อยกินอาหารครับ ออกกำลังกายหน่อย ก็ห้าวอยู่ 2-3 รอบครับ แต่ว่าเขายังเป็นวัวสาวอยู่ ก็เลย เอาให้ตัวผู้แล้วก็กลัวเขา รอบนี้ก็ต้องมีการผสมแล้วครับ อันนี้น้องเล็กสุดครับ น้องเล็กสุดเนี่ยนำโชคเนี่ย ดื้อมาก ดื้อมากครับ ออกมาไม่รู้จักเราเลยครับ นั่นแม่เขา แม่เขาก็ นั่นแน่นอนครับ ต่างกันไหมครับ แม่กับลูก ได้พันธุ์ดีหน่อยครับ เดี๋ยวตามไปดูอีก2ตัวนะครับ อีก2ตัวเขาจะอยู่ฟากนี้ครับ เมื่อเช้าออกมาก็ซัดกันใหญ่เลยครับ เพราะแยกกันอยู่ นี่ไอ้เถิก ตัวดื้อครับ ตัวดื้อของเรา อีก2ตัวไอ้เถิกของเรา โน่นครับอีกแม่หนึ่งนั่นก็ท้องนะครับ ตอนนั้นก็ใช่ย่อยครับเมื่อเช้าออกจากคอกมา ลากมาก็ชนกันหน้าดูเลย <laughs> นี่ บ้านเขาอยู่อย่างงี้มันก็โอเคนะครับ ออกมาบริหารร่างกายหน่อยสู่ภายนอกหน่อยหลังนี้อยู่ในคอกแยกกันอยู่มานาน ไอ้เจ้านู้นก็ ท้องครับท้องเหมือนกันครับใกล้แล้วล่ะครับท้องโตละ เนี่ยครับออกวันแรกก็อย่างนี้ครับ มันก็เริ่มไม่ค่อยเต้นเท่าไหร่แล้ว ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับวัวออกวันแรกก็ทุลักทุเลหน่อย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ